สวัสดีครับผมก็แอบกันนะฮะเราก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้เราก็จะมาแข่งกับที่นี่นะครับ แล้วก็น้องกันนะครับ น้องกันนะครับ แข่งกินเอ่มปลาหวานนะครับผม ใครแพ้นะครับ โดนแป้งอย่างนี้ ไปเริ่มกันเลยต้องต้องเปิดเลย โอ้โห นี่
มาเริ่มกันยังครับ
น้ำหนึ่งสามครับมาจานลง
one two
อ้าวขาจะสี่
three
โอ้โห จ้าสวัสดีครับ จ้าสวัสดีตอนนี้
จินนี่จะกินชนะไหมครับ
ยังไงครับอาจิน
จินนี่คาบหนีครับจินนี่
ครับนี่ครับ
จินนี่ จินนี่ จินนี่กัดเข้าไปแล้วครับ น้องกันก็เริ่มกัดแล้วครับ
จ้าสวัสดีครับขายทิ้งคนนึงครับ
น้องกันขายทิ้งครับ น้องกันไม่ชอบครับ
ตอนนี้ที่นี่กำลัง
จินนี่กินเข้าไปหมดแล้วชิ้นหนึ่ง
ชอบ เอาละเลิก
น้องกันยอมแพ้ครับ จินนี่มาลุ้นกับจินนี่ครับ จินนี่หมดแล้วครับชิ้นหนึ่งกินอีกไหมครับจินนี่
ไปครับเป๊ะไม่กิน ไปเอ๊ะ
จินนี่ครับ
เอา
จินนี่ จินนี่หมดยังครับจินนี่
เอาอย่างอื่นได้ไหมอ่ะ
จินนี่ จินนี่จะหมดแล้วครับ
คนที่โดนปะแป้งก็คือ
น้องกันกันครับ
ร้องกัน
อันนี้มาเล่นแป้งนะครับ นี่ครับจินนี่ หมดสองชิ้นแล้วนะครับ น้องกัน
เราจะมาเลยนะคะผม
น้องกันหนีครับ
ก็ไปดูผู้ชนะก่อนครับเจ้าวันนี้
ผู้ชนะครับนี่ครับเขากินไปหมดแล้วครับ
นี่ครับ รางวัลนะครับ
อ้าว
รางวัลผู้ชนะนะครับ
รางวัลผู้แพ้ด้วยครับ
ลงโทษ บทลงโทษครับเดี๋ยวนี้ เอาที่ก็ขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เต็มคาราเบลว่าพอแล้วสวัสดีครับ